ครับ สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้านะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศยามเช้าวันนี้
เอ้ยเย็นดี
เย็นเนาะอากาศดี
เย็น
แล้วคุณแม่ทำอะไรครับเนี่ย
ก็ทำคน
อ๋อทำโคน
ทำไปเรื่อยๆเพราะหญ้ามันเร็ว
วันนี้ไม่มีลม แต่ก็อากาศดีเนาะ
ไม่ มีแต่อากาศดี ตะวันแยะเกิน
อันนี้ก็มอนเบอรี่นะครับ
ค่อยทำไปทีละหน่อย ทำเยอะทีเดียวก็ทำไม่ไหว
ทำทีละนิดทีละหน่อยออกกำลังกายยามเช้าเนาะวันละชั่วโมงนะครับเนาะ
ทำวันชั่วโมงก็พอแล้ว
ครับ
เย็นชั่วโมงเช้าชั่วโมง
เย็นชั่วโมงเช้าชั่วโมงเพราะพื้นที่เราไม่ได้เยอะอะครับเนาะ
โลกก็เตี่ย
เขาเตี้ยนะ เนี่ยครับมะละกอพันเตี้ยนะครับ เราซื้อมาปลูกก็อีกหน่อยเราก็ได้กินแล้วเนาะ
น้อย
ไม่รู้ว่าลูกจะเยอะขนาดไหนนะครับเนาะ
ไม่รู้ ดกเท่าไหร่คือเปล่ายังไงก็ไม่รู้
เราอยากกินอะไรเราก็ซื้อมาปลูกนะครับเนาะ คุณแม่เนาะ
ใช่
เราทำแบบคนรุ่นใหม่เนาะ คือพูดง่ายว่า แดดมาเราก็ต้อง หลบก่อน
แดดมาเข้าร่ม
แดดมาเข้าร่ม
ทำเอาจริงจังไม่ไหวหรอก อย่างนี้ เรามาเก็บมาอะไรเราก็ไม่ต้องกลัวงู
อืมครับ
เทียนหมด ทำยาสดพา
โหระพา
เพราะมะเขือมีเยอะแล้ว
มีกี่ต้นครับเนี่ย
โอ้โหก็
ได้มาจากไหนครับ
คุณแม่ก็ปลูกเป็นจุกก็ได้ยอดได้ดอกมันมา
อืมนะครับ
ได้ดอกมันมาแล้วก็
เอามาโรยใช่ไหม
เอามาโรย
อืม
เราก็ไม่ต้องไปซื้อต้นทุนแล้วก็เขาที่ไหน
อืมครับ
ทำเลี้ยงไว้ เดี๋ยวก็ได้กิน
อืม พืชในสวนนะครับเนาะ เรามี หลากหลาย นะครับโหระพานะครับ
พา ได้แล้วสิเนี่ย
อืม
หวานไปเรื่อยๆ
อืม
ซื้อพันธุ์ทีเดียวก็นอกนั่นก็หวานเอา
อืมครับ
มันเตี้ยนมันก็น่าเดินนะ ถ้ารกๆมันก็ไม่น่าเดินหรอก
เตียนก็น่าเดินเนาะคุณแม่เนาะ มีความร่มรื่นนะครับ อุดมไปด้วย พืชต่างๆนะครับ กะเพราเราก็ งามดีครับกะเพรา นะครับ มะละกอ มะละกอดกมากเลยเนาะคุณแม่เนาะ คุณแม่ มะละกอดกมากเลยเนาะ
ดกมากเลยตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าจะแจกใครนัก
อืม
ก็ ถ้ามันมากๆแล้วเขาผมก็ต้องเก็บขายบ้าง
อืมครับ
เพราะว่า มันเยอะ
อืม
กินไม่ทัน
กินไม่ทันเนาะ ได้เหงื่อไหมครับ
เออได้
อืม
โค้งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เรียนเอง
อืมครับ
ไม่ต้องไปเร่งที่ร้อน
ครับ
เนี่ยดูทุกวัน
เถาวัลย์เยอะเนาะ
วันเยอะ เราทำมันเรื่อยๆมันก็สู้เราไม่ได้หรอก
อืมครับ
ทำทุกวัน
ครับ
เนี่ยดูนะ
พอเราแต่งมันก็สวยเนาะ
เอาแต่งก็เลยดี
อืม ใครอยากได้ก็มาเอาได้เลยนะครับ เอาไปทำพันธุ์เนาะ กะเพรา
เขาต้องพันไป
สุดท้ายนี้อยากให้คุณแม่ฝากอะไรกับเพื่อนเกษตรครับที่กำลังคิดอยากจะทำเกษตร
ก็เพื่อนเกษตรก็ถ้าเกิดทำแก่สวนครัวเหมือนคุณยายนี่ ก็ทำแบบนี้แหละ ทำไม่ต้องลำบากบอน
อืมครับ
มุดเราทำแค่กิน
ครับ
เรา มีปลากระป๋องกระป๋องก็ได้เลย
อืมครับ
พริกก็ยุบหนึ่ง กะเพราก็ยุบก็
เราพอได้กินละ
ได้แล้วปลาป๋องป๋องเดียวลงทุน25 บาท
ครับ ก็เมนูก็คือผัดกะเพราปลากระป๋อง
ผัดกะเพราปลากระป๋อง
อืมครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ